วันนี้เราใช้เป็นเยลลี่ของ Imperial นะคะ ซื้อได้ตามห้างสรรพสินค้าทั่วไปค่ะ มีหลายรสมากนะคะ ลองเลือกดูได้เลยค่ะ ใช้หนึ่งกล่องนะคะ ต่อหนึ่งสูตร เทลงในภาชนะตามด้วยน้ำร้อนนะคะ เป็นน้ำเดือดเลยค่ะ สองร้อยแปดสิบมิลลิลิตร คนให้ละลายนะคะ เท่าที่มันจะเป็นไปได้ค่ะ แล้วก็ตามด้วยน้ำอุณหภูมิห้องปกติ สองร้อยแปดสิบมิลลิลิตร เท่ากัน แล้วก็คนให้ทั่วเลยค่ะ หลังจากนั้นก็จะมาตักใส่ภาชนะที่เราต้องการนะคะ แล้วเราก็ปิดฝาเข้าตู้เย็นค่ะ ข้ามคืนเลยก็ดีนะคะ เพราะว่าเยลลี่จะได้แบบว่าคงตัว เนี่ยค่ะ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะมาเทฟรุตสลัดค่ะ เพื่อให้เขาสะเด็ดน้ำ ตัวนี้เราก็จะเอาแรปนะคะ แรปปิดแบบให้เขาแบบสะเด็ดน้ำข้ามคืนในตู้เย็นเลยค่ะ ตัวฟรุตสลัดก็จะกรอบหอมอร่อยค่ะ คือเย็นทั้งหมดเวลาใส่ลงไปเนี่ย ตัวเยลลี่จะไม่เป็นน้ำนะคะ เนี่ยค่ะ แล้วเราก็ทยอยใส่ลงไปให้เสมอเท่าๆกัน ตัวนี้ใส่แบบให้มันถึงเครื่องนะคะ เวลาทานจะเข้ากันมากเลยค่ะ แล้วก็ปิดฝาเข้าไปเหมือนเดิม เข้าตู้เย็นทานได้หลายวันเลยนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากนะคะ